สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะวันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ปลาเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราทอดหลายอย่างเลยนะคะ เราทอดปลาเสร็จแล้วเหลืองน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมแล้วก็ มาคลุกนะคะ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม เมนูบ้านๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ นี่นะคะ เราก็เอากระเทียมมาเจียวให้หอมๆ ต้องเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมหอมแล้วเดี๋ยวเราจะ เอา ปลามาคลุกเคล้านะคะ กระเทียมของเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ต้องเจียวกระเทียมให้เหลืองๆนะคะ ถ้ากระเทียมไม่เหลืองก็ไม่อร่อย เริ่มเหลืองหอมแล้ว เราก็คลุกเคล้าเลยนะคะ เอาปลาเนื้ออ่อนลงมาคลุกเคล้า กับกระเทียมที่เราเจียวไว้หอมๆเนี่ยนะคะ น่าทานมากๆเลย หอมกระเทียมเจียวนะคะ เราจะเสิร์ฟกันแล้วนะคะ เราจะเสิร์ฟกันแล้ว เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม ใครจะทานกับสาวเมืองสิงห์ยกมือขึ้น สาวเมืองสิงห์จะเอาไปเสิร์ฟถึงบ้านเลยนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ